โอเคแล้วก็ต่อไปแล้วนะครับ เรามาพูดถึงเรามาสัมภาษณ์ไก่ตัวนี้กันครับ คุณไก่ครับคุณทำไมคุณถึงเอ้ย ทำไมคุณถึงปากสีแดงครับ อันนี้เขาเรียกว่าอ้าว อันนี้เขาเรียกว่า ง่อนไก่นะครับ นะ นะ เรามาดูทางโฮมตรงนี้นะจะมีหมาตัวหนึ่งนะหมาบอกว่า กูเบื่ออาหารมา กูเบื่อเพชรดีกรีน กูเบื่อขี้หน้าเบื่อด้วย มาตีเขาทำไมอ่ะ เฮ้ยมึงไม่หยุดมึงกูตีมึงนะ ตีทีมึงตีกูทีแม่งกูฆ่ามึงเลยนะไอหมาน้อย เฮ้ย กูเบื่อเพชรดีกรีนกูเบื่อขี้หน้ามึงด้วย มองทำไมเข้าใจอะไรหรือเปล่าเอ้ย ไข่ไก่โอ้โหแม่งฟ้าประทาน นี่เราจะหาตำแหน่งของเบสให้ดูนะ วิธีการตามหาตำแหน่งของเพื่อนผมนะก็คือง่ายๆครับฟังไปรอบๆเลยนะครับ เห็นไหมครับแม่งไม่โดนสักลูกเลย แล้วมันก็ขว้างมานะครับให้เราเอาดินมาตรงนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ อ่าฮะ เรามาพูดถึงหมาตัวนี้กันนะครับเรามาสัมภาษณ์หมาตัวนี้กันครับคุณหมาครับคุณชอบเจ้าของยังไงครับหมาตอบว่า ก็ข้าเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาตีกูทำไมนะกูทำอะไรมึงฮะ มาตีกูทำไม เฮ้ย ไข่ไก่ นี่โลไข่ไก่ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนกลางคืนนะครับให้เราปีนต้นถั่วนะครับหรือเรียกว่าเถาวัลย์นั่นเองนะครับ ฉลองไปฉลองวัตฟ้าเก่ง เรามีอะไรเนี่ย ทำกินพริก นะ อันนี้บ้านใครวะ โอ้โหมันสูงที่หายเลย อ๋อฟรีไอเทมโดนเกียนแต่ว่าห้ามเกียนใช่ไหมแต่เราเกียนได้ไงก็ว่าห้ามแค่ห้ามเกียนอ่ะแต่เราเกียน ได้โอเคนี่อะไรเนี่ย อะไร เงียบ ไม่มี เงียบ เงียบไม่มี เงียบ ไม่มี เงียบ ห้อง โอเคนะฮะเรามาพูดถึงตัวเกมกันอีกรอบหนึ่งก็ยังดีนะครับ มันบอกว่าให้เราเนี่ยกระโดดไปถึงยอดเขาจะได้เพชร 5,000 ก้อนนะครับโอเคเราจะมาเคจัมกันนะครับ เฮ้ย มาชู นะ โอเค ฮ่าฮ่าฮ่ามึงทำอะไรกูไม่ได้เหรอเวท กระจอกนะจะมาฆ่าเจ้าเวรจองกรรมกูหรือไงวะ เฮ้ย ตายตก กำโทษนี่เห็นไหมคลาสสิกเกินนะฮะ คลาสสิกเกิน เฮ้ย ตีไม่โดน โอ้โหแม่งเกรียนว่ะไม่เอาดินบล็อกดินต่ออีสัตว์เอ้ย เฮ้ย อ้าวแล้วใครมาทุบเนี่ย อ้าวโทษทีใครวะ นี่เขาเก่งแล้วนะเขาเก่งกันนะนี่เขาเก่งกันนะอ้าวไปไงต่อวะ เฮ้ยเอ็กซ์ซินนี่โอ้โหแม่งโคตรเก่งเลย ไม่ให้มันเก่งเนี่ย เป็นอีเวนท์ที่ยากมากนะครับแม่งเฮียที่หายเลย นะ เอ้ยแม่งหัวติด โอเคนะครับเราจะว่าไปกลับบ้านเพื่อไปหาของว่ากลับบ้านบาย นะ โอเคนะอ้าวเฮ้ยใครมาอุดดินบ้านกูเฮ้ยใครอุดดินบ้านกูเนี่ย เฮ้ย เหนื่อยใจเหนื่อยใจอ่ะนะเหนื่อยใจอ่ะนะเข้าใจไหม เหนื่อยใจอ่ะเนาะเหนื่อยใจอ่ะเหนื่อยใจอุ้ยไอ้อะอ้าว กูเบื่ออาหารหมา กูเบื่อเพชรดีกินกูเบื่อขี้หน้ามึงด้วย กูต้องการความเป็นธรรม กูต้องการความเป็นธรรม เอาเศษอาหารมากูทำไม เฮ้ย อย่ามาเล่นกับพี่นะ พี่ไม่ชอบนะ เอา นี่ดูนี่มาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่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  เข้าไปเลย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 เข้าไปเข้าไป เข้าไปดิ โอ้ยอีดอก เอ้ย ลงไปเพื่อนลงไปนะลงไปลงเอ้ไอ้เหี้ย อย่ามาเล่นกับพี่นะพี่ไม่ชอบนะ ใครอยู่กันไหมไอ้ดอกเอ้ย จอกนะ คือตามจริงมันก็จะได้อยู่นะ